พระธรรมคำคมพระอาจารย์บุญรอด ปริสุทโธ สติใจ วันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สาธุเจ้าค่ะ เราบอกรู้ให้หยิบดู รู้นิสัย รู้ตัวเราเห็นข้างในใช้สันดาน มีสติสัญชาติญาณ มีสติอริยญาณ ปลงสังขารเราได้ใช้ธรรมข้อไหน ในวิญญาณเราต้องรู้ดูข้อธรรม เรื่องเวรกรรมบาปบุญโทษโกรธปลงวาง ให้เป็นกลางเหมือนพระใช้ในปฐม เป็นวงกลมนิยมกันอันไมตรี พูดพระธรรมพูดเรื่องศีลถิ่นพ้นทุกข์ มันเป็นยุคใช้ปัญญาหาบำเพ็ญ ออกจากตนต้องหาเห็นบำเพ็ญไว้ เราว่ารู้เราว่าเห็นทำไม่เป็น อันข้อนี้เราได้เห็นเป็นเด่นชัด คำปากพูดให้ถนัดปฏิบัติก็ไม่มี มาเป็นครูเป็นอาจารย์ก็บานปลาย ทุกข์ในใจก็ไม่ดับระงับได้ ยกตัวอย่างให้ท่านเห็นเป็นเนื้อหา ประโยชน์มีให้ตั้งตาหาบำเพ็ญ พระธรรมคำคมวันนี้ เข้าใจมากขึ้นไหมครับ พระธรรมคำคมพระครูบา สติใจ สาธุเจ้าค่ะ